สวัสดีจ้า NancyHobby เนาะค่ะเนาะมื้อนี้สิพามาเก็บเห็ดขอน เห็ดขอนน้อย บ่แม่นเห็ดขอนสนเนาะ เห็ดขอนน้อยเนี่ย ดอกจังเสียด นี่เนาะค่ะเนาะยามเวลา มันเกิดมันสิเกิดมาจังเสีย ก็สิลามยาวไปพุ่น ลามไปหมด พอหมู่หนึ่งก็นั่งตัดเป็นเครื่องชั่วโมงพุ่นละจ้ะ นี่นะคะเนาะ มาเก็บเห็ดขอนน้อยก็ต้องเอา มีดตัด มาตัดเอานะจ๊ะมันหลายๆมันก็ ปาดน้ำบ่ทันเนาะ คันแม่นขึ้นก็ขึ้นเป็นหมู่ใหญ่เลยจ้ะ กำลังงามๆเวลาขึ้นเนาะ เขาก็สิขึ้นจังซี่แหละ นั่งก็สิขึ้นเป็นหมู่เป็นพวกลามไปหมด นะคะ ดอกกำลังอุตุอิติดอกกำลัง น้อยๆอ่อนๆ นะจ๊ะ อันนี้ก็ตัดปะนี่ ตัดก็สินี่แหละจ้ะใช้กรรไกรตัดเอาเนาะเพราะว่ามันใน ดอกน้อยนะ <laughs> มันสิใส่มีดก็สิโดนโพด ก็เลยต้องเอากรรไกรมาตัดเอา เนี่ยค่ะพออีกละหมู่หนึ่งเนี่ยหมู่ เห็นบ่เวลาเพิ่นขึ้นเพิ่นก็สิขึ้นจังซี่แหละ เนี่ยยาวล่ามไปพุ่นค่ะ ยาวล่ามไปพุ่นเนาะเห็นบ่ อันนี้ โตแน่นเองแน่นก็เอิ้นว่าเห็ดขอนน้อยละเนาะค่ะแต่ว่าบ่รู้ว่าคนไทยคนอื่นเพิ่นเอิ้นว่าอีหยัง แต่ว่าแน่นว่ามัน คือเห็ดขอนนะมันดอกน้อยๆก็เลยเอิ้นว่าเห็ดขอนน้อยเนาะ นะคะ เห็นบ่ ก็สิขึ้นมาประมาณนี้ล่ะพูนอยู่ข้างขอนทางพุ่นก็หลาย เนี่ยลามไปหมดเลยค่ะ มีแต่เห็ด สิมันตัดว่าเท่านั้นล่ะ ว่า ลามไปฮอดพุ่น สิพามาย่างเบิ่ง ลามมาฮอดเพีย เพียหมู่หนึ่ง ลามกันไปหมดเนาะ เนี่ยมีแต่เห็ดล่ะจ้ะเธอน่ะ ตั้งกุตุกิจิ หลายคัก ถ้าอยากได้ก็มาตัดเอา มันก็สิเข้าหน้าหนาวแล้วนะจ๊ะมันก็สิ เห็ดอันอื่นก็สิบ่ค่อยมีดอกเห็ดเผิงก็มีอยู่ เห็ดเผิงน้อยเนาะมันก็สิ ขึ้นล่าแล้วนะ เห็ดอย่างอื่นเขาก็สิตายกันหมดแล้วก็สิยังแต่ เห็ดขอนน้อยนี่แหละจ้ะ มันหนาวแล้วเนาะ นี่แหละ บรรยากาศป่าพุ่นน่ะ เห็ดเพิงเนาะ เห็ดเพิงน้อยเนี่ย เฒ่ามันแล้วบานแพร่แพร่มันแล้ว พุ่นน่ะ หลายอยู่ แต่ก็เฒ่า เห็ดอันอื่นนี่นะ เห็ดมันปูเนาะ ก็เลยต้องเอาไปนำ พุ่นน่ะ ก่อหนึ่งเรื่องๆอยู่พุ่น หนาวหนาว นี่จ้ะเห็ดมันปูเนาะนี่ โอ้ยบ่งามแล้วล่ะ ก็สิเอาแต่ดอกงามๆบ่ โอ้ยบ่งามปานใดดอก ไปตำแจ่วก็ยังดี ดอกใหญ่นี่ปล่อยไว้เป็นเสื้อนะจ๊ะ ไปกันต่อกัน เห็ดเพิงน้อยก็ พอดอกงามก็สิเอาอยู่ดอก <coughs> คุณน่ะเห็ดมันปูอีกสองดอกโอ้ ก็ต้องได้เอาน้ำอีกละ ก็งามอยู่เนาะจ้ะ เนี่ย เห็นยังเหลืองๆอยู่นี่โอ้ห้อยเขาเจ้ามาเก็บ ไปต่อจ้ะ ไปต่อ บายบายบายเห็ดเผิงหวาน อย่างงามเลย เห็นอีกดอกหนึ่งดอกหนึ่งอยู่พุ่น ตีตุมุอยู่เนี่ย เห็นบ่จ้ะ เห็นเนาะ เห็ดเผิงหวานนั่นนี่เนาะ อันนี้ก็สิไปทางนี้ก็สิมันเห็ดขอน ขวด ลาม เห็ดขอนหน่อยเนาะ ดอกหนึ่งหลีอยู่นี่จ้ะ แต่ว่าโอ้ล่าขึ้นแล้ว นี่ไม่ได้ตั้งใจมาเอาดอก แต่ก็มีให้เก็บอยู่ เห็นบ่จ้ะ เนี่ย ตั้งตะปุอยู่ นั่นดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่ง ดอกนึงจ้ะ ดอกนี้กำลังงามๆอยู่อ่อนๆอยู่ เป็นเห็ดเหี่ยงอยู่นั่น เพราะว่าเป็นเห็ดเพิงดอก ไปมาๆกับมาเห็นเห็ดเผิงตับเต่านี่เนาะ เห็นบ่ เห็ดเผิงตับเต่าบ้านเฮาเนาะจ้ะ เนาะ ดอกนึง มันอ่อนอยู่เนาะจ้ะ พุ่นหมู่หนึ่ง เนี่ยดอกหนึ่ง นี่ก็เห็ดเผิงตับเต่านั่นนี่เนาะ นี่ก็เห็ดขอน เห็ดขอนหน่อยอยู่ มือบ่ว่างเนาะจ้ะ ต้องได้ใช้วิธีนี้แหละ บ่คุณเห็ดขอนน้อย หลาย นั่งเก็บเห็ดจนขาสั่นเนาะ นั่งย่องย่อเนาะ มันหลายหลายนะ จนว่าขาสั่นกระหม่อง โอ้ย หลายคัก มึงดูพี่น้องข่อยยังได้สิเก็บหมดปาน หลายคัก พุ่นล่ามไปหอดพุ่น โอ้ยล่ามไปหมดอรด ตัดต่อไปบัดนี้พุ่นน่ะมีแต่ดอกอ้วนๆ เพียล่ามมาหอดทางเพีย พุ่น หลายคัก จังได๋สิเก็บหมดบัดนี้ ไปแล้ว